ต่อไปท่าน นายแพทย์กิติศักดิ์ครับคุณหมอกิติศักดิ์ครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายแพทย์กิติศักดิ์ คณาสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย เขตหนึ่ง ขอนำเรียนท่านประธานครับว่าผมเป็น คนหนึ่งนะครับที่ร่วมกับนายแพทย์จตุรงค์เพ็งนรพัฒน์สสศรีสะเกษพรรคเพื่อไทยเสนอญัตติด่วนเรื่อง ขอให้สภาผู้แทนราษฎร พิจารณาป้องกันและแก้ไขปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาด ของโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า ระลอกใหม่นะครับซึ่งวันนี้ทางสภาผู้แทนราษฎรของเราก็หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นเรื่องด่วนในการพิจารณา ก่อนอื่นนะครับ การระบาดของโคโรนาไวรัสรอบใหม่เนี่ยนะครับ ก็ต้องขอ เรียกว่าให้กำลังใจกับ ผู้ที่ทำงานหนักนะครับแล้วก็เรียกว่ารอบนี้เราก็ต้องทำงานหนักอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับ หมอพยาบาลนะครับ ทุกคนนะครับในโรงพยาบาลในรพสตนะครับ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอนะครับรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทางอสมนะครับที่ต้อง มาทำงานหนักอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ก็เป็นเรื่องจำเป็นแล้วก็ต้องเป็นเรื่องที่พวกเราต้องช่วยกันที่จะทำให้การระบาดของโควิดรอบใหม่เนี่ยอยู่ในสิ่งที่เราควบคุมได้นะครับ ผมมองว่าการควบคุมได้เป็นความสำคัญ ไม่หมดหรอกครับแต่เราควบคุมได้ แล้วเราจะซื้อเวลา เพื่อจะรอวัคซีนนะครับหลายประเทศติดเชื้อกันมากมายนะครับจน ไม่สามารถจะควบคุมได้แต่ประเทศไทยของเรา เรามีระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็ง เรามีการทำงานที่ประสบความสำเร็จในรอบที่แล้วมา เราสามารถจะควบคุมได้เพื่อจะรอความหวังกับ เรื่องของวัคซีนที่จะมาในอนาคต ในรอบแรกนะครับเราคงได้ประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานนะครับเรื่องของความลำบาก โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจนะครับจน เรียกว่าร้านค้าร้านเล็กร้านย่อย เอส เอ็ม อี อาจจะเรียกว่าหมดเนื้อ นะครับหมดเนื้อหมดตัวนะครับจนถึงมีการฆ่าตัวตายในหลายจุดหลายคนนะครับ ซึ่งตอนนั้นเราก็บอกว่าอัตราการฆ่าตัวตายเนี่ยมากกว่าอัตราการตายของโควิดด้วยซ้ำไปนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องมองในมิติของเศรษฐกิจ แล้วก็มองในมิติของการควบคุมโรคไปพร้อมๆกัน การควบคุมโรค เราจะต้องควบคุมให้เหมาะสมนะครับไม่ใช่ว่าเราจะปิดไปทุกอย่าง นะครับซึ่ง ทำให้ระบบเศรษฐกิจมันแย่ เราจะต้องเลือกในการควบคุมในการใช้อาวุธของเราให้แม่นแล้วก็ให้เหมาะสม แล้วก็สามารถจะควบคุมโรคได้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า รอบนี้นะครับเป็นที่น่าเสียใจนะครับว่า ความจริงผมเคยอภิปรายในสภารอบที่แล้วว่า ตอนนี้ประเทศไทยเราดีแล้วนะครับเราสามารถจะควบคุมได้แล้ว เราช่วยกันกระตุ้นบริโภคภายใน แต่เราต้องระวังจากต่างชาติต่างแดนอย่างเดียว หนึ่งต่างชาติที่มาจากทางอากาศเราก็ควบคุมทางสนามบินมี state quarantine มี alternative state quarantine ซึ่งเราทำได้ดี แต่รั้วชายแดนเราก็บอกผมบอกว่าต้องต้องอย่าพลาดนะครับว่ารั้วชายแดนเนี่ย ยาวมากมายแต่ผมคิดว่าไม่เกินความสามารถ ของคนไทยนะของทหารไทยนะครับเรามีทหารอยู่มากมายถ้าเรา สามารถจะควบคุมรั้วชายแดนได้ซื้อเวลาเพื่อจะรอโควิดรอวัคซีนที่จะปราบโควิดของเรานะครับเราจะสามารถกระตุ้นการบริโภคภายในแล้วทำให้เศรษฐกิจของเราดีขึ้นนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่จะขอนำมา พูดกล่าวกันกับ ท่าน ประธานสภานะครับคือเรื่องของการผู้ใช้แรงงานจากต่างประเทศนะครับซึ่งประเด็นนี้นะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีการ เรียกว่าแรงงานผิดกฎหมายเข้ามาแล้วเป็นแรงงานที่เราไม่ได้ควบคุมไม่มีการตรวจไม่มีการควอรันทีนให้เกิดระบาดรอบใหม่ขึ้นมาที่ จังหวัดสมุทรสาครนะครับซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้เราไม่ควรจะเอาเรื่องของ นิติศาสตร์เรื่องของการไปจับผิดของ ผู้ประกอบการของผู้ใช้แรงงาน เราขอให้เขาบอกความจริงนะครับว่าอยู่ตรงไหนมีใคร แล้วเราต้องควบคุมเขาให้ได้ก่อนนะครับเพื่อให้เขา ไม่กระจายวงไปตามที่ต่างๆแล้วเอาเขามาในระบบนะครับแล้วก็สามารถจะควบคุมตรวจสอบ แล้วก็ควบคุมโรคได้นะครับก็นำเรียนว่าหลายท่านได้อภิปรายไปนะครับว่าเราไปพูดว่าเราจะจับเราจะเราจะทำนู่นทำนี่เขาเขาหนีหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราต้องประกาศให้เขาทราบว่าเขาคือคนที่ต้องมาช่วยเราในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของการติดเชื้อในครั้งนี้ให้ได้นะครับก็ต้องขอ บอกว่าอย่าเพิ่งเอาผิดผู้ประกอบการอย่าเพิ่งเอาผิดผู้ใช้แรงงานผิดกฎหมายขอเข้ามาในระบบ ขอบอกความจริงเราแล้วเราก็เอาความจริงนั้นไปสู่การแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดแล้วก็เราก็สามารถจะควบคุมได้นะครับในส่วนของ จังหวัดมหาสารคามของผมเองนะครับต้องนำเรียนท่านประธานนะครับว่าผมก็สอบถามไปท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านเกียรติศักดิ์ตรงศิริท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับท่านนายแพทย์ภาคี นะครับทรัพย์พิพัฒน์นะครับซึ่งท่าน มหาสารคามจริงๆอยู่อีสานนะครับเราไม่มีปัญหาเรื่องของการระบาดโควิด มาก่อนนะครับแต่จากการสอบถามก็มีผู้ไปซื้อนะครับกุ้งที่ตลาดกุ้งสมุทรสาครนะครับตอนนี้ก็อยู่ในการควบคุมของ ทาง จังหวัดนะครับทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเรียบร้อยแล้วนะครับก็นำเรียนว่าถึงแม้ติดไม่ติดอย่างไรนะครับถ้าเราควบคุมได้เรารู้นะครับเราก็สามารถจะแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับก็นำเรียนชาวมหาสารคามว่าไม่ต้องกังวลใจนะครับว่าในทั้งมหาสารคามทั้งทุก แห่งทั่วประเทศนะครับต้องช่วยกันที่จะแก้ไขวิกฤตนี้ไปร่วมกันนะครับ ซึ่งในส่วนของ ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าหลายท่านได้อภิปรายมาแล้วก็คือว่าหนึ่ง การตรวจโรคเราต้องเร็ว เร็วก็คือ แอปโพสเรื่องของคนที่ติดเชื้อไว้คนที่มีประวัติ สัมผัสผู้ติดเชื้อให้เร็วแล้วก็ตรวจให้มากนะครับตรวจทั้งหมดของกลุ่มนี้สองก็คือต้อง sampling นะครับสุ่มตัวอย่างในชุมชนที่มีความหนาแน่นนะครับเพื่อว่าถ้ามีเชื้ออยู่เราต้องรีบแก้ไขปัญหานั้นนะครับอันที่สองนะครับก็คือมาตรการในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยอย่าเพิ่ง ปิดเมืองแบบครั้งที่แล้วเลยนะครับถ้าปิดครั้งที่แล้วนี่ผมคิดว่าอัตราการฆ่าตัวตายหรืออัตราเรื่องเศรษฐกิจนี่มีปัญหาแน่ขอให้คนไทยนะครับไปที่ต่างขอให้ล้างมือสวมถุงมือผมคิดว่าแค่นี้เนี่ยนะครับ ล้างมือนะครับใส่หน้ากากสวมนะครับก็สามารถจะป้องกันโรคได้นะครับแล้วก็ เรารอวัคซีนที่จะมาในอนาคตนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้กำลังใจ คนไทยทุกคนนะครับที่จะสู้กับโควิดในครั้งนี้นะครับแล้วโดยเฉพาะเจ้าที่สาธารณสุขนะครับที่ต้องทำงานให้หนักในช่วงนี้แล้วก็บอกคนไทยทุกคนนะครับล้างมือใส่หน้ากากนะครับแล้วเราจะก้าวไปด้วยกันนะครับแล้วก็ฝากถึงรัฐบาลรั้วชายแดนต้องปิดสนิทครับ ขอบคุณมากครับ